สวัสดีค่ะ ชื่อกลันนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อไซเฟอร์นะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อไมลอยนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อ บี เอ็กซ์ นะคะ
สวัสดีค่ะ เนโกะจากแจกความสดใสค่ะ
ก็รู้สึกดีใจค่ะ เพราะว่าก็เต็มที่มาทุกแมตช์อะค่ะ แล้วก็ได้เข้ารอบค่ะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ แล้วก็กดดันมากเลยเพราะว่าไม่ได้แข่งมานานมากเลย
ช่วงนี้ซ้อมก็เรื่อยๆค่ะ ก็พยายามหาจุดโฟกัสของทีมให้ได้ว่าจริงๆแล้วทีมเราต้องการอะไร
ตอนนี้ก็เรื่อยๆนะคะ แต่ว่าพยายามกันทุกคนค่ะ กดดันมากค่ะ เพราะว่าเป็นรายการใหญ่ด้วย แล้วก็แบบเป็นความหวังของคนที่เขาไม่ได้เข้าด้วย
แป๊บค่ะ ช่วงนี้คือมาแรงมาก <laughs> ยิงกันเถื่อนทุกวันเนาะ
ก็น่าจะเป็นแป๊บนะคะ เพราะว่าแบบมามืดมาก
อืม ก็แจกความสดใสอยู่แล้วค่ะ
อ่า ก็เป็นทีมหนูดีคะแจกความสดใส
ก็น่าจะเป็นทีมแจกความสดใสค่ะ เพราะว่าก็ชื่อก็บ่งบอกอยู่ค่ะ
ก็ขอแนะนำเป็นแจกความสดใสนะคะ <laughs> เนโกะค่ะ เนโกะ
ก็ขอให้สู้ๆนะคะ เต็มที่เหมือนกันค่ะ
ก็สู้ๆนะคะ แล้วก็ขอให้เต็มที่กับการแข่งค่ะ
ก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ เต็มที่ค่ะ
ก็ขอให้ทุกคนทำให้เต็มที่นะคะ ก็คว้าแชมป์กลับมาให้ได้ค่ะ